เรามาจัด snack plate กันนะคะ potato นะคะ เป็นมันฝรั่ง อันนี้จะเป็นเนื้อนะคะ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้จะกินมังสวิรัติแล้ว ก็จะเป็นซาดีนเลยที่ขาดไม่ได้ กินปลาซาดีนได้เพราะนาง เราก็จะกินทั้งอันนี้เลยปลาซาดีนนะคะ เป็นกระเทียมไหม้ไปนิดนึง คือเอาไปเข้า air fryer นะคะ ก็เลยแบบ โอ้ อันนี้นะคะ โอ๊ย สุกไปอ่ะ นางสุกไปอ่ะ test ก่อน ตึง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  สไลด์น้องลงไปเลย กินเท่าไหร่ ต้องกินกับ onion ด้วยนะ เราต้องสไลด์แบบนี้ด้วยนะ มันถึงจะอร่อยอ่ะ เออ ก็เรียงดีๆก่อน การจัดจานอ่ะ มันก็ทำให้เราอ่ะ อยากกินอาหารมากขึ้นนะเว้ย เพิ่งมีคุณภาพมากกว่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เราก็โบเบ้โบเบ้ไป โอเค นางก็จะใช้เป็น chili อย่างนี้นะคะ จริงๆมันก็จะมีของไชน่า top ลงไปในไข่ก่อน ชุบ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 โอเค แล้วก็ top ไปในนี้ ทุกคนมันได้ อร่อย ช็อตเด็ด นี่เลย ปึ้ง เข้าไป ปลาซาดีน ปึ้ง ปึ้ง หักคอ ปึ้ง แล้วไง ไปสิคะ คือเหลือคอตเทจชีสอยู่นิดนึงนะคะ ปึ้ง เข้าไป โห สุดยอด แสงออกปาก